ของตัวเองมากเลย ขอให้ดูแลประเทศไทยดีนะคะ ใจดีแบบพวกเราด้วย ก็ทำตามด้วยนะคะ อย่าโฆษณาอย่างเดียว
ก็ในเมื่อเสียงข้างมากของประชาชนเลือกมาแล้วก็ไม่ได้เนาะ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสของเขาไม่ว่าเขาจะฟุกหรือไม่ฟุกก็อันนั้นก็สุดแล้ว แต่ก็ผมก็อยากจะบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยคุณก็ทำให้ดีแล้วกัน ก็ถือว่าเป็นคะแนนเสียงในอนาคตของคุณ ส่วนตัวผมอะเจอกันอีก4 ปีหน้า อย่าง เขาพูดตอนที่ว่าประเด็นเรื่องไม่จับมือลุงเนาะเขาบอกว่าเป็นสโล
มึงไม่หยิบมาเลย อะไร
ไหน มันแข็ง
หมู
ก่อนนอนตื่นมาน่าจะเด้งฟูแบบนี้
หนามึงเอาหมูจุ่ม
รอยหย่อนตึงที่เด่นอีกเรื่องก็คือเรื่องหน้ากระจ่างใส
ใช้ไปอ่ะเพราะหน้าเรา
มือลุงเนาะเขาบอกว่าเป็นสโลแกนในการหาเสียงเราก็ไม่รู้ว่า10,000เนี่ยมันจะเป็นสโลแกนของเขาหรือเปล่าก็ต้องคอยดูกันไปครับบางทีอาจจะออกไพ่หน้าเดิมก็ได้ เอาให้เต็มที่ครับ4 ปีจะทำอะไรทำให้เต็มที่เดี๋ยว4 ปีหน้ารู้กัน
อุ้ย อุ้ย
ทันทิ้งท้ายอ่ะ
แล้วถ้ามาบอกว่ามันเป็นเทคนิคในการหาเสียงแต่ไม่ใช่คำมั่นสัญญาอันนี้ฟาวเลยนะพี่กิ๊ก
แต่คนคิดแบบนี้ได้นะ เพราะหลายเรื่องเป็นแบบนี้ไง
ก่อนหน้านี้ที่พูดเอาไว้อะแล้วมาบอกว่าอย่ามองเป็นนโยบายอย่ามองเป็นสิ่งที่ต้องจะทำ แล้วเรื่องนี้ก็เคยถูกร้องเรียนมาแล้วว่าเป็นการสัญญาว่าจะให้หรือเปล่าใช่ไหมไอ้เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยถูกร้องเรียนตั้งแต่หาเสียงแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเขายืนยันเป็นนโยบายใหญ่ ก็มีคนรอทวงถามอยู่ว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า
โหวตกันเลยดีกว่า คุณผู้ชมวันนี้ 34 HD App นะคะว่าการลุยแจกดิจิตอลวอลเล็ต10,000 บาทของ
ไม่ได้หรอกใช้เงินเยอะเกินไป
ว่าที่ คุณผู้ชมคิดว่ายังไงข้อหนึ่ง กังขา
เอามาจากไหน
มันจะทำได้จริง
560,000 ล้านเป็นอย่างต่ำ
ประเทศเรารวยขนาดเอาเงินมาไปหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
ตอนนี้เรามีเงินคงคลัง200,000 ล้าน
ตอนที่ไหนอะ
ก็นั่นไงคือไม่ขา
มันสูงกว่า
เพื่อนไปข้างนั้นไม่เคย200,000 ล้านเลย
แล้วได้ทุกคนนะทุกคนคือ16 ปีขึ้นไป
ถึงตั้งแต่แม่
เขา
ต้นได้ลูกชายพี่ต้นได้หมา
หมายังไม่ได้
ยกเว้นมันจะตัด
มาเร็วๆให้ไวเลย
ให้20 ปี
รออยู่แล้วเนี่ยซ้อมมือแล้ว
20 ปีก็
ถึง20 ปีก็ไม่นั่นด้วย
หลาย
เพราะอย่าลืมนะ
แถวรามอินทรามีอ่างเอ่ยอะไรพวกนี้ไหม
งบอันอื่นอีก
คุณดูเงื่อนไขเขาให้ดี
มันเป็นหนี้ กี่ประเทศไป
อ่างอาบน้ำนะ
เหรอ
ไม่ใช่อ่างไหน
อ่างไหนที่มีคนช่วยนวดด้วย
ไม่ได้ไปอย่างนั้น
ใช่เหรอ
อ่างอาบน้ำเอามาใช้อาบน้ำเปียกน้ำตอนนี้
เพราะว่าเงินส่วนนี้เขาให้เอาไปจับจ่าย
ได้หมด
ของที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ
เพราะฉะนั้นอ่างก็ได้เหมือนกัน
แต่กระมังซักผ้า
ใช่
อย่างนี้
ได้หมดทุกอย่างเลย รีบมาก็แล้วกัน 70 กว่าเปอร์เซ็นต์บอกจ่ายให้ไว รีบโอนเลยโอนวันนี้พรุ่งนี้ได้นี่จะ happy มาก
ใจเย็นนิดนึงยังไม่หมดเก้านะยังไม่หมดคือมันขั้นตอนมันจะเยอะนิดนึงมันไม่ใช่ว่าโอ๊ยพอเป็นนายกปุ๊บแล้วเขาแจกเงินโปรยออกไปเลยแล้วบอกว่าเร็วสุดเมื่อไหร่มกราปีหน้า
ไม่ขยับไปจ้ะ
อันนี้คือที่เคยหาเสียงเอาไว้คือ1 มกราคมค่ะแต่ประชาชนเราก็รู้สึกว่าเอ้าแล้วทำไมทีเวลาเลือกตั้งอ่ะขอตอนนี้ลงเสียงตอนนี้ให้ตอนนี้แล้วทำไมทีตอนนี้ช้าจังเลย
มันเป็นดิจิตอลไง
4 เดือนเหรอ
4 เดือนเขาต้องใช้เวลาในการเขาผมไปศึกษาว่าคือเมื่อวานเนี่ยศึกษานโยบายนี้ก่อนเลยว่าต้องทำยังไงเขาต้องไปวางระบบต้องทำแอปพลิเคชันใช่ไหมรองรับปริมาณคนที่ใช้บริการเนี่ยมหาศาลรองรับการลงทะเบียนอะไรต่างๆนานาไหนจะเป็นพวกร้านค้าไหนจะประชาชนเพราะนั้น4 เดือนถือว่าไม่ได้สั้นมากนะ
สั้นมากเลยนะถ้า4 เดือนสำหรับคนที่จะทำงาน
แต่สำหรับคนที่รอใช้เงินนะ
เดี๋ยวคิด เฮียแตงโมมาให้เธอไปลง
วางแผนแล้วนะ
มันลงถึง
เธอเอาไปพาเพิ่มขึ้น
เมื่อวานที่สำรวจมาแล้ว
เห็นปะเนี่ยขนาดว่าพวกเราไม่ได้ร้อนเงินมากมายขนาดนั้น
แต่มีมันก็ดี
เมื่อสักครู่ฟัง
เขาเข้าใจอยู่
ประชาชนชาวบ้านร้านตลาด
แต่มันไม่ได้เอามาใช้นี่
ต้อง
กัน
นะครับมาฟังคนดังระดับอินฟลูกันหน่อยแพรรี่ไพวันออกมาโพสต์เฟซบุ๊กบอกด้วยเหมือนกันเอาเขามีสิทธิ์เขาอายุ 16 ปีขึ้นไปแล้วนะครับคุณผู้ชมแพรรี่ออกมาโพสต์ว่ารอใช้อยู่แล้วสำหรับ 10,000 บาทในดิจิตอลวอลเล็ตครับ นี่โพสต์ออกมาเลยนะครับ Facebook ของน้องแพรรี่ไพวันอินฟลูชื่อดังและเป็นพิธีกรพาดหัวข่าวของเราด้วยนะครับนี่น้องโพสต์ไว้ครับคุณผู้ชมบอกว่ารอเงินดิจิทัล 10,000 บาท ตอนเที่ยงพรุ่งนี้เลยค่ะ
คนเนี่ยรีบสุดเลยอ่ะ
น้องจะใช้วันนี้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะบอกว่าอ่ะก็อยากได้อ่ะอยากได้เหมือนคนอื่นนั่นแหละนะครับคุณผู้ชมโพสต์ออกไปชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เสียงส่วนใหญ่ก็เทไปทางที่เห็นด้วยบอกตอนนี้พร้อมมากพร้อมใช้เงินอยากจะช่วยประเทศกระตุ้นเศรษฐกิจคุณอยากกระตุ้นไหมพี่กิง
ในบัญชี 320 บาทค่ะ ขอให้เบิด 100 เหลืออยู่
อยากค่ะ
เราอยากกระตุ้นพี่ต้นอยากกระตุ้นคุณผู้ชมอยากกระตุ้นเศรษฐกิจแต่เราไม่มีเงินมากระตุ้นน่ะเอาแล้วเพื่อไทยสัญญาไว้ดิจิตอลวอลเล็ตจะให้เงินมาประชาชนเอาไปใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจพร้อมกระตุ้นมากๆเลยนะครับแต่บางข้อความก็มาเบรกน้องแพรรี่บอกใจเย็นๆรัฐบาลยังไม่ได้เริ่มทำงานเลยเรารู้แล้วล่ะว่านายกเนี่ยมาจากเพื่อไทยชื่อเศรษฐาทวีสิน
เท่าไหร่ สองเหลืออยู่ 180 กว่าบาท เติม เงินนำ 50บาท แล้วก็ ไปซื้อแฟบซื้อน้ำยา ปรับผ้านุ่มซื้อสบู่ซื้อ สบู่ยานาง ซื้อหยัง เบิดแล้วในบัญชีเขา
ค่ะ
แต่รัฐมนตรีก็ยังไม่ได้ฟันธงออกมาแล้วเดี๋ยวก็ต้องเสนอชื่อขึ้น
เงินสดกับเจ้าของเนี่ยครับ
ข้าวค่าหน่อไม้เหลืออยู่ 200 หนึ่ง
ทูลเกล้ารับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมาอีกนะครับหลังจากนั้นแหละ
อ๋อหน่อไม้ก็เบิดเรือนเบิดเมืองหน่อไม้ไปให้ยายพาไปบ่
ให้ไปนั่งกระทรวงก่อนถึงจะเริ่มเดินหน้านโยบายต่างๆได้นะครับก็ขอให้ใจเย็นๆไม่ใช่
ผ้านี่บ่จ้ะ ได้
เออเงินสดกับเจ้าของเนี่ยก็ได้
ว่าพอชื่อคุณเศรษฐามาเป็นว่าที่นายกปุ๊บเที่ยงวันนี้เงินเข้า
เหลืออยู่เท่าใดบุ
10,000 มันจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับต้องรอกันก่อนขณะที่พรรคเพื่อไทย
200 300 แล้วมั้ง จ่ายพ่อไปก็ยังเหลืออยู่ 700แล้วก็ซื้อแนวกินซื้อนั่นซื้อนี่
หลังจากที่แถลงข่าวขอบคุณพรรคร่วมสวสสเสร็จสิ้นแล้วก็เดินทางกลับนะครับผู้สื่อข่าว
ซื้อแนวกินให้แม่ตั้งสี่อย่าง
แหมนิดนึงนะ ขอถามหน่อยละกันไอ้นโยบายเนี่ยนะครับผู้ชม
พอบ่ อืม
10,000 บาทในดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยจะให้ยังไงจะให้เมื่อไหร่เชื่อไหมคุณผู้ชมฟังจากคุณเศรษฐาแล้วจะสบายใจ
ซื้อยาซื้อสบู่ให้อีก
ทำไมฮะ
เพราะคุณเศรษฐายืนยันว่าไม่ต้องห่วงนโยบายนี้ยืนยันจะเดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่ครับ
แม่ง 980แต่ตัว240 เราไม่ได้เลยเขา
เดินหน้าเต็มตัวครับ
มีคนเป็นหนี้เขาอีก
คอยแถลงนโยบายแล้วกันนะครับ
หลังจากใช้มาเนี่ยก็รู้สึกเลยว่าหน้าชุ่มชื้นขึ้นทำให้หน้าของเรานะคะใสขึ้นหน้าเราไม่หมองแล้วก็คือ work มากหน้ามันชุ่มชื้นขึ้นช่วยให้ผิวเรา glow ใสขึ้นประทับใจมากๆ
น้ำตก3,000บูสผิวใสอยู่2สัปดาห์จาก
สวัสดีครับคุณได้ครับ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนอนนอนพักผ่อน
ดึกแล้วเป็นห่วงผู้สื่อข่าวบอกให้กลับบ้านไปนอนนะครับ เดี๋ยวรอแถลงนโยบายอีกทีหนึ่งว่าอะไรที่เดินหน้าแน่นอน เพราะว่าพอจัดตั้งรัฐบาลเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมีการเรียงลำดับความสำคัญ ว่านโยบายไหนจะดันก่อนเลยผลักดันเต็มที่แล้วนโยบายอันไหนเนี่ยทำรองๆต่อไปหลังจากนี้
เพราะฉะนั้นท่านทำแน่ ไม่ได้มีการแบบแค่นโยบายแค่วาทกรรมในการหาเสียงไม่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ยืนยัน
แล้วนี่เป็นระดับเศรษฐีเท่าไหร่นะ บริหารเงินเป็นแสนล้าน
ใช่ฮะ
ก็น่าจะต้องมีความรู้ในด้านนี้โดยตรงถึงได้กล้าเอานโยบายนี้มาหาเสียง
เก่งด้านอสัง
เอามาบ่อย ยากแม่เราไปโทรบอก
แต่ท่านก็ต้อง
เปิดประตูไปตื้นมันเนาะ
มาช่วยงานในการที่บริหารการคลัง
มึงยืนนี่มึงยืนอยู่หน้าบ้านเลย
10,000 บาทนะครับต้นเองก็พยายามจะหาแถวบ้าน
เอ๊ะผมว่าวันเนี้ย
คนประมาณเนี้ย
โอ้เมื่อวานนี้บอกคุณเศรษฐาจะควบรัฐมนตรีคลัง
ตัวเลขยังเป็นแบบนั้นอยู่ ด้วยนะฮะ ไม่มีใครคิดนะว่าสุดท้ายแล้วการแถลงครั้งสุดท้ายของหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ก่อนที่จะเริ่มกระบวนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี สิ่งที่ฟังแล้วอึ้งอึ้งทั้งสภาเลย คุณหมอชลน่านชี้แจงครั้งสุดท้ายแบบนี้คุณผู้ชมครับ หมอลุกขึ้นแล้วก็ชี้แจงเลยบอกว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยนะพรรคเพื่อไทย คิดผิดที่ไปจับมือกับก้าวไกลตั้งแต่แรก แล้วถ้ามันเป็นการเมืองปกตินะ เพื่อไทยไม่มีทางไปทำงานร่วมกับก้าวไกลด้วย เพราะแนวทางเนี่ยแตกต่างกันชัด ซึ่งภาพที่หมอชลน่านพูดเมื่อวานกับภาพที่ก่อนหน้านี้มีการไปจับมือจัดตั้งรัฐบาลกันเนี่ย มันช่างแตกต่างซะเหลือเกิน แล้วกลายเป็นละครบทใหม่ที่หลายคนคงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ไปอีกนานลองฟังหมอชลน่านดูฮะ
นักการเมือง
พรรคเพื่อไทยไม่มีทางจับมือกับพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาล เรารอครับ เราเป็นพรรคอันดับสองเราสามารถที่จะแย่งชิงจัดตั้งรัฐบาลได้ ถ้ากลไกการเมืองและรัฐธรรมนูญมันเป็นปกติ
แต่ด้วยสภาพบังคับของรัฐธรรมนูญอย่างนี้นะครับเราไม่ร่วมมือกันไม่ได้
ไม่ได้แลนด์สไลด์แต่มั่นหน้ามากเลยนะ
แต่เราก็คิดผิดครับ
คนนอกอืม
เราคิดผิดว่ายิ่งเราจับมือกันยิ่งจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ ไทยรักไทยพลังประชาชน เราหัวชนฝามาแล้วจริงครับ เราเกิดก่อนเรามีประสบการณ์ครับ
อืม
แล้วเราจะเอาหัวชนฝาทำให้ประเทศชาติและพี่น้องประชาชนเสียหายไป เราไม่ทำนะครับ
ก็เลยกลับออกว่างั้น
สิ่งที่ดีที่สุดเราหันหน้ามา
อืม
ฐานอำนาจดุลอำนาจที่มีอยู่ในประเทศนี้ดีที่สุดคือจับมาดุลอำนาจ มาประนีประนอมอำนาจและให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองสูงสุด
เขาเก่งไหมล่ะ เขาอยู่มากี่ปีนะ
ผมว่านั่นน่าจะเป็นแนวคิดที่ดีที่สุดในโอกาสนี้ในช่วงเปลี่ยนผ่าน
ตั้งแต่อนาคตใหม่กับ ก้าวไกลเนี่ย4 ปีได้ไหม 4
เราพูดไปแล้วเรา
อืม
หรือ 5 ปี
หัวชนฝามาก่อนเรารู้แล้วเราเจ็บแล้วเรามีประสบการณ์
เขายังไม่มีเขาเป็นฝ่ายค้านเขายัง
เป็นธรรมชาติเราจะไม่มีทางจับมือกับก้าวไกล
ไม่ได้เป็นรัฐบาลเขายังมีคน
โอ้โหแล้วทีมงานก็ขึ้นภาพเป็นอดีตจับไม้จับมือ
เลือกเขาตั้ง 14 ล้านคนแล้วตัวเองโคตรมั่นหน้าเลย
มีอะไรเกี่ยวก้อยกันด้วย
รักกันเลยฮะบ่าวสาวไง นี่เลิกกันแล้ว
ดูสินะโอ้โหคือแล้ววันนั้นยังจำประโยคนึงได้บอกว่าคือจะไม่มีวันทิ้งก้าวไกลไปไหน
ครับ อยู่ด้วยกันตลอดไป
นะ
4 ปีข้างหน้าเดี๋ยวมึงรู้
แต่ต้องมีเหตุผล เพราะว่าจับมือกับก้าวไกลแล้วขั้ว
เดี๋ยวมึงยับ
อืม
อำนาจเดิมเนี่ยสุดท้ายก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้
มึงไม่มีหมาจะมึงซุก
มึงดู
เลิก
หัวนอน
ประชาธิปัตย์
ขั้วอำนาจเดิม
ครับ
จัดตั้งรัฐบาลสำเร็จพอเป็นอย่างนี้ปั๊บคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลแถลงประณามรัฐบาลของคุณเศรษฐาว่าขัด
ตายเพราะปากอะพวกมึงอะ
เจตจำนงของประชาชนหวังต่อลมหายใจรัฐบาลรัฐประหารนะและต่อจากนี้เนี่ยตัวเองก็จะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกนะทำงานสร้างสรรค์อีกประเด็นหนึ่งที่คุณชัยธวัฒน์แถลงก็คือขอให้ศาลรัฐธรรมนูญเร่งวินิจฉัยคุณสมบัติของคุณพิธาปมถือหุ้น
ไม่มีลุงไม่มีลุงคุยเลย ออกมาแม่งต้องสองลุงเหี้ย
อ๋ออ๋อใจเย็นๆอัดกล้องใจเย็น
สื่อ เพราะคุณพิธาเนี่ย ยังถูกสั่งปฏิบัติหน้าที่จากเรื่องปมนี้อยู่
ครับ
นะศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้มีคำวินิจฉัยในเรื่องนี้ก็ยังไม่ต้องพูดถึงผู้นำฝ่ายค้านด้วยที่จะให้คุณพิธาเป็น
ครับ
วันนี้ เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีในวันนี้ และการจัดตั้งรัฐบาล หลังจากนี้ มิได้เป็นไปตามเจตจำนงของประชาชนส่วนใหญ่
อืม
ที่ได้แสดงออกผ่านการเลือกตั้ง
ๆพ่นเข้าไปเลย
การจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้
อืม
มิใช่การสลายขั้วความขัดแย้ง โดยเอาวาระของประชาชนและวาระของประเทศ เป็นตัวตั้ง
กินข้าว
แต่นี่เป็นการสยบยอมและต่อลมหายใจ ให้กับระบบการเมือง ที่คณะรัฐประหารเมื่อปี 2557 พยายามที่จะประนานขึ้น แน่นอน ต่อ จะทำงานในฐานะ พรรคฝ่ายค้าน โดยเราจะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุก
ถือตามชูวิทย์บอกไว้เป๊ะเลยว่ะ
ทุกเสียงของพี่น้องประชาชน
ใช่
ที่มึงติวรับ
ที่มอบให้ กับพรรคก้าวไกล
กับลูกเป๊ะ
ต้องมีความหมาย
ชูวิทย์ลาออกแล้วนะ
ผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลทุกคน
เล่าจากไหน แกไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
จะทำงานอย่างสุดความสามารถ
ก็ แกลาออกจากการที่จะ
บอกเลยนะ
มาแฉมาอะไรแล้วแกขอพักก่อนแกบอก
ฝ่ายค้าน 151เสียงซึ่งเป็นพรรคที่มีเสียงสูงสุดในแต่ละพรรคการเมืองที่มีสสในสภาเนี่ยเป็นฝ่ายค้านที่น่ากลัวนะ
ค่ะ
แน่นปึกฮะตรวจสอบการทำงานนะ
กูละเงิดหลายประชาชนเลือก
ผ่านมา
ใช่
ปึ๊กเลยนะ
เกือบ
แต่นี่ก็เป็นอิทธิพลของรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะ
จนชนะจนเขาได้เลย
ค่ะ
ซึ่งมีสวเป็นด่านสำคัญนะและพรรคอันดับหนึ่งต้องกลายเป็นฝ่ายค้านสองทับซ้อน
จนเขาแบบ ได้เป็นนายก เป็นว่าที่นายก
ค่ะคุณผู้ชมคะการแถลงของเลขาธิการพรรคก้าวไกลเนี่ยก็พร้อมทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านในการตรวจสอบและจะเป็นฝ่ายค้านที่เข้มแข็ง
ให้เขาไปเป็นฝ่ายค้าน แต่ก่อนตอนเด็กๆอะกูโคตรเบื่อข่าวการเมืองมาก
แต่คุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรทางฝั่งส
เออ
เลยเด้
สพรรคก้าวไกลอีกคนหนึ่งให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
เออไม่อีหยังคือ
กูเปิดหนีแม่งเลย
นะคะเพราะว่านักข่าวถามในกรณีที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
แต่ทุกวันนี้กู เปิดข้ามไม่ได้เลยแม่ง
อภิปรายในสภาแล้วก็กระแสพาดพิงว่า
เรารู้เรื่องเลยอะ ตอนเด็กๆเราไม่รู้เรื่อง
ไปจับมือกับก้าวไกล
เพราะเราไม่ได้ทำมาหากิน
วิโรจน์บอกว่าตอนที่ฟังนายแพทย์ชลน่านพูดครั้งแรกว่าตัดสินใจว่า
ไม่ มันเป็นข่าวที่ มันไม่เหมือนดูอยู่ในโทรศัพท์ไง
ร่วมกับก้าวไกล
อืม
ส่วนตัวก็รู้สึกเสียใจก็
มันเป็นชั่วครั้งชั่
พ่อเนี่ย
สะดุ้งนะแต่
วคราวเฉยๆ
มากไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าเป็นวุฒิภาวะมีความเป็นผู้ใหญ่
มันไม่เหมือนที่โทรศัพท์ที่เราเลื่อนไปเราก็เจอเราแต่กี้เมื่อมีโทรศัพท์คนกัน
แต่เรื่องที่เสียใจและสะดุ้งก็คือ
ฟังแล้วก็แล้วไปนั่น
ว่าไป
ตอน
แหละ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญน่ะ
เด็กเรามีของเล่นด้วยแหละ
อืม
แล้วก็มาบอกว่ามันเป็นการหาเสียงเท่านั้นเรื่องนี้แหละพรรคก้าวไกล
เขาก็หาเบิ่งแต่การ์ตูนการ์ตูน แต่การ์ตูนยังหาเบิ่งยากอยู่
จะจับตาอย่าง
อืม
คือสิได้เบิ่ง
ใกล้ชิดลองฟังดูค่ะ
กว้างแหละนะครับก็เหมือนเดิมคือเรามีวุฒิภาวะและมีความเป็นผู้ใหญ่ นะครับ
อืม
แล้วก็แต่ว่าในส่วนที่ผมรู้สึกเสียใจมากๆนะครับและผมรู้สึกสะดุ้งเลยก็คือว่าในเรื่องของนโยบายในการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นร่างของประชาชน
ไม่รู้ ไม่ต้องเสียใจวิโรจน์
ถ้าผมได้ยินไม่ผิดและผมรู้สึกผิดหวังก็คือว่า
ให้มันแสดงกล้ามดาบไปเลย 4 ปี
บอกว่า
อีก 4 ปีข้างหน้าเดี๋ยว
เป็นการหาเสียง
ส้มทั้งประเทศ
นะครับเท่านั้น ซึ่งตรงนี้ซึ่งเราก็คงต้อง ติดตามตรวจสอบต่อไปจะไปกล่าวหาท่านในตอนนี้คงไม่ได้แต่ประโยคนั้นเนี่ยนะครับมันก็
ให้พวก
มันจะ
แก่ไบโพล่าอย่างพวกมันพูดกับเกาะ
จึงหัวใจอ่ะ ที่ตกลงแล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นฉบับประชาชน
ลิ้นไม่มีกระดูกบริหารไปก่อน
นะครับเพื่อได้รับ
มันกล้าพูดเนาะเป็นแค่คำพูดในการหาเสียงเท่านั้นไอ้แสบเอ้ย
เผด็จการอย่างที่ รังสรรค์ผ่านรัฐธรรมนูญปี
อืม
60 เนี่ย
นโยบาย
สุดยอดเลย
ตกลงเป็นเพียงแค่การหาเสียงจริงๆเลยเราก็คงใจ
พวกคนตีน
ก็จะจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะถึงนโยบายที่เคยพูดเอาไว้ของทางฝั่งเพื่อไทย
ครับ
ครับ
ว่าเป็นแค่การหาเสียงเท่านั้นหรือไม่
หัวใจนั่นแหละทำจริงเหมือนเทคนิคการหาเสียง
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าคุณหมอชลน่านเคยพูดแบบนี้ออกมา
ครับ
ท่านผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของการโหวตคุณเศรษฐาดูไม่ระทึกฮะเหมือนรรู้ทั้งรู้นะฮะแค่ดูก็รู้ว่า
อืม
เศรษฐาไม่เคยไปดีเบตอะไรเลยดีเบตเหรอเขาเรียกดีเบตเหรอ
เสียงมันน่าจะตกแต่การระทึกจริงๆเนี่ยคือสสก้าวไกล
เวลาพูดกันแข่งกันเนี่ย
ที่หมดสติกลางสภาไม่ใช่แค่หมดสติหัวใจหยุดเต้นเสี่ยงตายฮะ
รีบๆลาออก พูดมาก
อืม
คือสสท่านนี้คุณอนุภาพลิขิตอำนวยชัยนะเป็นสสสมุทรสงคราม
กลัวไม่ถึง 10 ปีอะดิ
อยู่ๆก็ล้มฟุบลงไปเลยนะ และล่าสุดนะครับคุณอนุภาพเนี่ยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะครับว่าปลอดภัยแล้ว
ชอบ สสเพื่อไทยที่เป็นผู้หญิงนะ ลาออกคนหนึ่ง
เปลี่ยนที่นอนขอพักก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็เช็คอินอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาลนะครับซึ่งเรื่องนี้คุณหมอทศพรเสรีรักษ์สสพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็บอกว่า
เวลาเท่านั้นที่จะตัดสิน
หลังจากที่ทางคุณอนุภาพล้มไปเนี่ยมีการประกาศนะให้สสที่เป็นคุณหมอรวมถึงคุณหมอทศพรเนี่ยวิ่งไปดูนะครับปรากฏว่าทีมกู้ชีพของสภาเนี่ยเร็วฮะ
ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
แม่เดี๋ยวพวกที่แก่ดักดาน
เร็วรีบเข้ามาชิดตัวและรู้ว่าหัวใจหยุดเต้นชั่วคราวเลยต้องใช้เครื่องกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้าหรือ
ดักดานโง่ดักดาน
AED ฮะ
หัวชนฝา
ใช้ AED เลยนะเพื่อให้แบบ
คุณต้องเป็น
ชีพจรกลับมาหัวใจกลับมา
ผู้คนยิ่งใหญ่มาก่อน
นะครับ หลังจากนั้นก็ส่งตัวโรงพยาบาลทันทีนะครับโดยหนึ่งก็คือชื่นชมทีมแพทย์สภานะที่มีการปฐมพยาบาลอย่างรวดเร็วและประเด็นที่เป็นอย่างนั้นเพราะทราบมาว่าทางสสอนุภาพเนี่ยมีโรคความดันโลหิต
เล่นละครเก่งกว่าดาราก็พวกมึงอะไรนะคะนั่นนะ
ดูตัวแล้วนักการเมือง
สูง
อืม
คุณทักษิณเลยนะฮะ
ดารากว่าปาล์ม
ความดันโลหิตสูงนะฮะประจวบกับอาจจะมีความเครียดทำให้เส้นเลือดหัวใจตีบและเลือดเลี้ยงหัวใจ